ภาคอีสาน สิบเอ็ด จังหวัดร้องตรวจสอบโครงการเห็ดล้านก้อนไถ่ถอนชีวิตโคกระบือที่มีการชักชวนให้สมัครสมาชิกโดยอ้างว่าช่วยปลดหนี้ให้เกษตรกรภายใน ห้า ปี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาคณะทำงานด้านกฎหมายกองทัพภาคที่สองและตัวแทนผู้ประกอบการร้านอาหารบริเวณอ่างเก็บน้ำลำตะคองประชุมร่วมกันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาบุกรุกที่ราชพัสดุเพื่อประกอบกิจการร้านอาหารเบื้องต้นมีคำสั่งให้รื้อถอนภายในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ สถานีมีดีมาบอกวันนี้จะพาไปเที่ยวที่อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่เก่าแก่มีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติโบราณสถานที่น่าสนใจซึ่งที่นี่สถานีประชาชนจะสัญจรไปในวันศุกร์นี้ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็สามารถร้องทุกข์เข้ามาได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ของทางรายการนะคะ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 และ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ถึง สาม ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมยังสามารถปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายได้นะคะทนายความท่านแรกวันนี้ค่ะคุณพิมพ์รักมาราเพชรค่ะ ท่านที่สองคุณยุวดีสุพัฒน์วันค่ะ ซึ่งทนายทุกวันนะคะก็จะรอรับสายโทรศัพท์จากท่านผู้ชมตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาค่ะเป็นความร่วมมือกันระหว่างรายการสถานีประชาชนกับสภาทนายความนะคะพร้อมกันนี้นะคะใครที่จะแจ้งเหตุนะคะผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้ค่ะครั้งละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นนะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์แนะนำติชมรายการแสดงความคิดเห็นร่วมในประเด็นต่างๆที่รายการเรานำเสนอก็ได้นะคะหรือว่าใครที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนนะคะที่สามารถเล่นไลน์เล่น Facebook ได้ก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมนะคะสมัครเข้ามาเป็นเพื่อนหรือว่า add friend กับรายการสถานีประชาชนอย่างที่เห็นอยู่หน้าจอขณะนี้นะคะเวลาที่ท่านผ่านไปพบเห็นนะคะเรื่องราวหรือปัญหาใดๆใช้กล้องนะคะกับมือถือถ่ายภาพมาก็ได้หรือว่าจะส่งข้อความมาเป็นร้อยแก้วนะคะแจ้งเหตุร้องทุกข์เข้ามาได้นะคะนี่คือสิ่งที่เราจะสามารถช่วยเหลือกันในสังคมของเราได้นะคะพร้อมกันนี้นะคะท่านผู้ชมวันนี้ในห้องส่งของเราก็ได้รับเกียรติจากน้องๆนะคะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหิดลวันนี้มีข่าวสารที่อยากจะมาประชาสัมพันธ์บอกกับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะเดี๋ยวขอตัวแทนท่านหนึ่งน้องท่านนี้ละกันนะคะ วันนี้อยากจะบอกกล่าวอะไรกับพี่น้องประชาชนคะ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะให้ร่วมบริจาคเงินนะคะให้กับโรงพยาบาลศิริราชนะคะรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะนำไปสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
อืมค่ะและอย่างที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะท่านผู้ชมบนเวทีนี่คือธงมหิดลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะธงนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่พี่น้องประชาชนเขาร่วมบริจาคกันนะคะก็ก็จะได้รับธงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าบริจาคตั้งแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปเราก็จะแจกเป็นธงที่ระลึกให้นะคะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าสามร้อยบาทขึ้นไปก็จะได้เป็นธงพร้อมกับเสาตั้งค่ะ
อ๋องั้นพี่บริจาคเกินสามร้อยแต่พี่ไม่เอาธงพร้อมเสาได้ไหม
ได้ค่ะ
จะได้เก็บไว้ไปบริจาคให้คนอื่นจะได้ได้สองเท่า
ได้ค่ะ ค่ะ
<laughs> คืออยากจะเชิญชวนนะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าในส่วนของเงินที่บริจาคทุกบาททุกสตางค์ก็จะกลับไปสู่พี่น้องประชาชนนะคะในรูปแบบของการช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งถ้าถามว่าในภารกิจนะฮะของโรงพยาบาลศิริราชเราก็รู้นะฮะว่าโอ้โหคนไข้เยอะมากเลยใช่ไหมฮะแต่ละวันนี่ซึ่งเราเองก็พยายามอยากจะช่วยถึงแม้เราไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์แต่เราช่วยได้เหมือนกันนี่เป็นอีกทางหนึ่งนะคะที่เราจะช่วยได้นะดิฉันเป็นนักข่าวก็ช่วยได้นะช่วยรักษาคนไม่ได้นะแต่ช่วยบริจาคได้นะคะฉันก็เชิญชวนท่านผู้ชมทุกทุกท่านเพราะว่าวันนี้น้องๆจะไปหลายที่เลยใช่ไหมคะพวกเรา
กระจายตัวอยู่ทั่วกรุงเทพแล้วก็ไปแถบเพชรบุรีนครปฐมอะค่ะเขตปริมณฑลนะคะ
อืม เฉพาะวันนี้ไหมคะหรือว่าในช่วงเวลาวันนี้แล้วก็วันอื่นๆด้วยคะ
ในช่วงเวลาวันนี้ค่ะเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันมหิดลแล้วค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะฉะนั้นใครเห็นน้องๆเหล่านี้ไปก็ช่วยกันนะคะบริจาคร่วมบุญกันได้เลยนะคะเอาละค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะเราก็จะมาติดตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ชมทุกๆท่านคงจำกันได้นะคะว่าถ้าเกิดเราสัญจรไปเส้นอีสานฝั่งซ้ายมือจะเห็นลำตะคองที่สวยงามมากนะคะนอกจากลำตะคองแล้วเราก็ยังเห็นร้านอาหารที่เรียงรายเยอะทีเดียวนะคะหลายคนก็คงแวะไปทานกันแต่ว่าวันนี้เป็นประเด็นแล้วนะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะพร้อมคณะทำงานด้านกฎหมายกองทัพภาคที่สองแล้วก็ตัวแทนผู้ประกอบการร้านอาหารบริเวณอ่างเก็บน้ำลำตะคองนะคะประชุมร่วมกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินราชพัสดุเพื่อประกอบกิจการร้านอาหารเบื้องต้นนะคะมีคำสั่งแล้วค่ะว่าวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ให้มีการรื้อถอนค่ะก็เกิดขึ้นหลังจากที่มีการประชุมร่วมกันโดยนายธงชัยลืออดุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านเปิดเผยนะคะท่านผู้ชมบอกว่าปัญหาการบุกรุกที่ดินริมอ่างเก็บน้ำลำตะคองบริเวณมอปลาย่างนะคะระยะทางตั้งแต่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่องจนถึงตำบลคลองไผ่อำเภอสีคิ้วนะคะเป็นระยะทางเกือบยี่สิบกิโลเมตรปัญหาเรื่องนี้ยืดเยื้อมากว่ายี่สิบปีนะคะเป็นการทำผิดกฎหมายซึ่งผู้ประกอบการก็รู้ดีอยู่นะคะแต่ว่าก็ ไม่สามารถที่จะต่อรองใดๆได้ขอให้ผู้ประกอบการได้เตรียมการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างร้านอาหารต่างๆออกไปให้หมดนะคะตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้นอกจากการดำเนินงาน ในพื้นที่มปลายย่างแล้วนะฮะท่านผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมาก็ยังบอกว่า มีแผนจะดำเนินการกับผู้บุกรุกที่ดินของรัฐอีกหลายแห่งเช่นพื้นที่อำเภอปากช่องอำเภอวังน้ำเขียวซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนมีรายงานนะคะว่าที่ประชุมได้สรุปเห็นชอบแนวทางแก้ไขตามที่ธนารักษ์พื้นที่นครราชสีมาเสนอมาโดยให้ยกเลิกการประกอบกิจการร้านอาหารเหล่านั้นทั้งหมดพร้อมรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบริเวณร้านอาหารริมอ่างเก็บน้ำลำตะคองด้วยในรายละเอียดนะคะทางรายการเองก็รับฟังข้อมูลจากหลายๆฝ่ายนะคะมีตัวแทนของทางพ่อค้าริมลำตะคองนะคะคุณสมหวังดินขุนทศพร้อมอยู่ในสายค่ะสวัสดีค่ะคุณสมหวังคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะในการร่วมประชุมกับท่านผู้ว่าแล้วก็หลายฝ่ายเมื่อวานนี้ได้ข้อสรุปมาแล้วนะคะว่าวันที่หนึ่งตุลาคมเราจะต้องรื้อถอนนี่ทางผู้ประกอบการเตรียมการพร้อมหรือยังคะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่รื้อถอนนะครับทางทางผู้ว่าได้แจ้งว่าให้เราเอ่อหาที่รองรับหรือว่าให้ไปประชุม นะครับ
อ๋อเหรอคะ
ให้ไปประชุมร่วมกันกับผู้ประกอบการนะครับ ไม่ใช่เป็นการรื้อถอนเลยนะครับไม่ใช่มติรื้อถอน
ไม่ใช่มติรื้อถอนนะเป็นการประชุมร่วมกันกับใครคะคุณสมหวังคะ
ครับ ท่านผู้ว่าสั่งให้ไป ผู้ประกอบการร่วมประชุมร่วมกันแก้ปัญหาว่าจะทำอย่างไรนะครับ
ตอนนี้ปัญหาอยู่ที่ไหนต้องต้อง
จะให้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ไหมแล้วต้องการอะไร
ค่ะเดี๋ยวต้องถาม
ไม่ไม่ใช่รื้อถอนนะครับ
ค่ะงั้นดิฉันถามคุณสมหวังหน่อยนะผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ริมลำตะคองตอนนี้เรารู้ไหมว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นปัญหาอะไร ต้องถามก่อนท่านรู้ไหมว่าปัญหาคืออะไร
ผู้คนทราบนะครับว่าพวกเราอยู่ตรง จุดที่มันเป็นจุดล่อแหลมเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
พวกผมยินดีเข้าสู่ระบบแล้วก็ทำการบำบัดน้ำเสียนะครับพื้นที่เดิมเป็นของชลประทาน
ค่ะ
ปัจจุบันชลประทานได้คืนให้กับ ธนารักษ์นะครับเพื่อ
ค่ะ
คำสั่งศาลเมื่อปีสามเก้าได้ได้กำหนดว่าให้ธนารักษ์เป็นผู้ดำเนินการต่อนะครับ
ค่ะ
ทางผู้ประกอบการเองก็ ติดต่อกับทางธนารักษ์
ค่ะ
เพื่อขอเช่าพื้นที่ แล้วก็ยินดีเข้าสู่ระบบยินดีทำการบำบัดทุกอย่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ คราวนี้ต้องถามนะคะว่าที่เรายินดีที่จะทำเรื่องถึงกรมธนารักษ์เพื่อขอเช่าพื้นที่ตอนนี้พวกเราดำเนินการบ้างหรือยังคะคุณสมหวัง
บางส่วนตอนนี้เราทำบ่อบำบัดไปแล้วนะครับ ผู้ออกแบบ บ่อบำบัดก็คือสถาบันราชภัฏนครราชสีมานะครับ
ค่ะนี่คือเรื่องบ่อบำบัดน้ำเสียจากร้านอาหารของเราถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับแล้วระยะทางที่ที่บอกที่แจ้งมาว่า
แล้วเรื่องที่ทำ
ยี่สิบ กิโลเมตรก็ไม่ใช่นะครับพื้นที่จริงๆของเราอยู่ในระยะทางประมาณ
ค่ะ
สี่ กิโลเมตร
ที่มีร้านค้า
เนื้อที่จริงๆแล้ว ยี่สิบสาม ไร่ครับ
ค่ะเอาละเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะท่านผู้ชมเราก็คงต้องคุยกันเพราะว่าทางตัวแทนผู้ประกอบการคุณสมหวังยืนยันนะคะว่าไม่ใช่มีคำสั่งออกมาให้รื้อถอนนะแต่ว่าให้ไปหาวิธีแก้ไขปัญหาฉะนั้นเรื่องนี้นะทางรายการสถานีประชาชนเลยประสานงานไปที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านผู้ว่าธงชัยเลือดุลนะคะเพื่อให้ท่านได้บอกกล่าวว่าสรุปผลจากการประชุมเมื่อวานนี้เท็จจริงเป็นอย่างไรนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าธงชัยคะ
ครับสวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะท่านผู้ว่าคะในสายเรามีตัวแทนผู้ประกอบการพ่อค้าริมลำตะคองอยู่ด้วยอีกสายหนึ่งนะคะตรงนี้ก็เลยอยากจะเรียนถามท่านผู้ว่าผลจากการประชุมเมื่อวานมีมติออกมายังไงคะท่านผู้ว่าคะ
อ๋อมตินะครับผมก็ได้สั่งให้สรุปในที่ประชุมอยู่แล้วนะครับให้บันทึกไว้มันก็ชัดเจนอยู่ว่า
ค่ะ
เราจะให้ คณะทำงานเนี่ยไปสำรวจข้อมูลทั้งหมด ว่ามีผู้บุกรุกอยู่ในบริเวณนั้น เท่าไหร่
ค่ะ
เป็นเนื้อที่เท่าไหร่นะครับจำนวนเท่าไหร่นี้นะ
ค่ะ
เมื่อเราได้ข้อเท็จจริงแล้วนะครับว่าอยู่โดยชอบหรือไม่ชอบแต่ละบุคคลมีพื้นฐานความเป็นมาอย่างไร นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พอได้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ให้ ให้ ทางรักพื้นที่เนี่ยไปดู พื้นที่อื่นที่อาจจะใช้เป็นพื้นที่รองรับอาจจะนะ ต้องอาจจะ อันนี้ก็ หลังวันที่หนึ่งตุลาไปหลังจากที่ มีการแต่งตั้งโยกย้ายทดแทนผู้เกษียณอายุราชการอะไรต่ออะไรเสร็จครบถ้วนแล้ว ก็จะให้คณะทำงานที่มีอยู่มาก่อน แล้วเนี่ยนะ ไปดูสภาพความเป็นจริง แล้วก็มาประชุมตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าจะ ใช้วิธีใดในการจัดระเบียบบริเวณนั้นทั้งหมดนะครับ
ค่ะแสดงว่า
นี่นะฮะ มติก็มีอย่างนี้นะ
ค่ะวันที่หนึ่งตุลาคมนี้ยังไม่ต้องรื้อถอนอย่างที่เป็นข่าวออกมาใช่ไหมคะท่าน
อ๋อใช่ใช่มันทำไม่ทันนะครับ
ค่ะคราวนี้ในกรณี
เพราะ มันต้องรอบคอบกว่านั้นนะต้องดูข้อมูลสถิติอะไรทั้งหมดครับ
ค่ะดีค่ะแล้วสำหรับสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องน้ำเสียเรามีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอย่างไรในช่วงนี้คะท่านคะ
อ๋อช่วงนี้ก็ ก็เป็นอย่างที่เห็นนะนะ ก็คือความจริงเราก็ต้องการให้เขา ทำระบบบำบัดอะไรเนี่ยเขาก็เรียกร้องกันมานานแล้วนะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกิดใหม่นะฮะเป็นเวลายาวนานนับสิบปี
ค่ะ อืม
แต่ยังไงมันก็มีโรงอ่าง อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดระเบียบตามที่ กระแสสังคมเรียกร้อง นะครับแล้วก็มันเป็นเรื่องที่อยู่โดยไม่ชอบด้วยนะครับเขาก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผู้ว่าธงชัยครับเมื่อสักครู่นี้ตัวแทนผู้ประกอบการคุณสมหวังบอกว่ามีบางร้านได้มีการจัดทำระบบบำบัดน้ำเสียโดยมีทางราชภัฏนครราชสีมามาช่วยจัดทำให้แต่บางร้านก็ยังไม่ได้มีการจัดทำระบบบำบัดน้ำเสียตรงนี้ท่านผู้ว่าได้มีการกำชับไหมคะว่าให้จัดทำระบบบำบัดน้ำเสียให้เสร็จภายในเมื่อไหร่อย่างไร
อ๋อไม่ฮะไม่กำชับนะฮะไม่กำชับฮะเดี๋ยวว่าต้องจัดระเบียบทีเดียวเลยฮะ
อ๋อรอทีเดียวเลย
อ่าไอ้ที่เขาทำกันแล้วก็ก็ไปว่ากันไปนะฮะแต่ว่านั่นเป็นสำนึกที่ทุกคนต้องรับผิดชอบต่อส่วนรวมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทางราชการ ยังไม่ตัดสินใจนะฮะถ้าไป สั่งอย่างนั้นก็เหมือน เป็นชี้นำว่าจะให้เขาอยู่อย่างนี้มันยังไม่มีข้อยุตินะฮะ
อืมค่ะ
ไม่มีข้อยุตินะฮะ
เข้าใจค่ะเดี๋ยวเขาจะบอกว่าก็ทำระบบบำบัดน้ำเสียตามที่บอกแล้วทำไมถึงยังอยู่ไม่ได้ล่ะแล้วมาบอกให้ทำทำไมอย่างนั้นเหรอคะ ท่านผู้ว่าเกรงว่าจะเกิดการโต้แย้งประเด็นนี้
มันก็เหมือนพวกไปอยู่ในเขตป่าแล้วไปเสียภาษีบำรุงท้องที่แล้วสุดท้ายก็อ้างว่าเอาแล้วถ้าผิดกฎหมายไปยัดภาษีก็ไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมค่ะ
เราทำนองนั้นนะฮะ
ค่ะก็น่าสนใจนะท่านผู้ชมที่ชมรายการจะได้รู้
เราก็ต้องดู ดูสิ่งที่มันถูกมันควร นะครับแต่ผม
ค่ะ
ยืนยันเลยว่าเราจะพยายาม หาทางออกที่ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ที่คนไทยพูดว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะฮะแต่ทุกคนต้องรู้ ว่าควรไม่ควรเนี่ยมันคืออะไรนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่รู้เราก็ต้อง ฟังเพื่อคนส่วนใหญ่นะครับเพื่อคนส่วนใหญ่และดูข้อกฎหมายเป็นเกณฑ์นะครับ
ค่ะ
เราไปใช้ ความ รุนแรงอะไรเงี้ยคงไม่ใช้นะฮะไม่ไม่ไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะ ต้องดูผู้ที่เข้าไปอยู่ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายด้วยว่า
ค่ะ
เขาจะให้ความร่วมมือแค่ไหนเพียงไรนะครับผมเองก็เตือนเข้าไปแล้วว่าการทำผิด
อืม
กฎหมายเนี่ยมันเอาไปเป็นเงื่อนไขต่อรองไม่ได้นะครับเพราะสังคมเขาไม่รับกัน
ค่ะ
เจ้าที่จะเพิกเฉยเจ้าที่ก็จะมีความผิดเสียเองอย่างนี้นะฮะ
อืมค่ะ
มันถึงเวลาที่จะต้องทำเพื่อคนส่วนใหญ่ก็ต้องมาช่วยกันคิดหาวิธีทางออก ที่มันที่มันเหมาะสมที่สุดนะฮะ
ค่ะได้ค่ะเอาละค่ะคุณสมหวังคะในฐานะเป็นตัวแทนของผู้ประกอบการพ่อค้าริมลำตะคองอยากจะบอกกล่าวกับท่านผู้ว่าธงชัยก็ดีหรือกับประชาชนที่สนใจเรื่องนี้ว่ายังไงคุณสมหวัง
ครับยังไงผมก็ขอกราบวิงวอนสังคมนะครับว่า ช่วยรับฟังความจริงจากจากผู้ประกอบการด้วยนะครับผู้ประกอบการเองต้องการเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ เราอยากทำให้ถูกต้องเรารักตรงนี้เรารักลำตะคองทุกคนทุกคนผู้ประกอบการรักลำตะคองเพราะเราขายอาหารที่ลำตะคองนะครับ เอ่อ ถ้าถามผมเรื่องเรื่องพื้นที่นะครับพื้นที่เดิมตรงนี้เป็นของชลประทานได้คืนให้กับธนารักษ์ผมติดต่อกับกรมธนารักษ์ เอ่อทางกรมธนารักษ์แจ้งให้ผมว่า สามารถจัดให้เช่าได้นะครับ ผมก็ติดต่อมาตลอดตั้งแต่ปีสามเก้านะครับ
ค่ะ อืม
ผมวิงวอนสังคมตรงนี้นะครับว่าช่วยช่วย ดูความจริงนิดนึงว่าผมไม่ได้เป็นอย่างที่สังคมกล่าวประณามนะครับ
งั้นถามนิดหนึ่งนะคะทุกวันนี้ได้จ่ายค่าเช่าให้กรมธนารักษ์ไหมคะ
ไหนนะครับ
ทุกวันนี้ผู้ประกอบการได้จ่ายค่าเช่าให้กรมธนารักษ์ไหมคะ
ทางผู้ประกอบการได้ยื่นคำร้องขอเช่ากับกรมธนารักษ์แล้วครับ
แต่ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบันนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
อ่างั้นก็ต้องดูว่ากรมธนารักษ์มีนโยบายจะให้เช่าหรือไม่ให้เช่ากันแน่แต่อย่างไรก็ตามนะท่านผู้ว่าธงชัยคะ
ครับผม
ค่ะเรื่องนี้ถ้าหากว่าประชาชนอยากจะติดตามความคืบหน้าท่านผู้ว่าคิดว่าเราควรใช้เวลาอีกประมาณสักกี่เดือนค่อยมาตามเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านคะ
อ๋อก็ ก็ น่าจะ หลังตุลาคมไปฮะ
หลังตุลาคม
ผมว่า เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อาจจะถือว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยปกติเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่น่าจะเป็นเรื่อง อะไรที่พิเศษแล้วเพราะว่า เขาก็ทำกันทั่วประเทศนะฮะขณะนี้อะไรที่ชอบไม่ชอบที่เคยติดขัดก็เอามาแก้ไขให้มันถูกต้องให้มันชอบทำให้มันคือ
ค่ะ
ต้องดูมาตรฐานของกฎหมายมาตรฐานของสังคมด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรนะฮะจริงๆเรื่องนี้เขาบอกว่ามันคาค้างมาเป็นเวลานับสิบปีแล้วนะครับ
ดีค่ะ ค่ะฉะนั้น
แล้วก็มีกระแสค่อนข้างมากนะครับว่า ในความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอุบัติเหตุที่เดินรถมาคนทานอาหารเสร็จดื่มสุราด้วยแล้วก็ถอยรถมาก็ชนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็รวมทั้ง ไอ้ไอ้ อะไรเขาเรียกว่าภูมิทัศน์บริเวณนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
รวมทั้งสิ่งปฏิกูลที่
ค่ะ
ซึมลงไปในน้ำโดยเฉพาะเวลาฝนตกอะไรเงี้ยมันก็ต้องซึมซับลงไปอะไรเงี้ยมันก็ต้องมาจัดระเบียบตามปกติของงานปกติเนี่ยผมว่า ถ้าจะติดตามก็สามารถสอบถาม หลังจากเดือนตุลาไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณ
ให้ให้ให้มันเซตหน่วยงานเซตคนเซตอะไรอีกพักหนึ่งเซตแนวความคิดเซตวิธีการให้มัน ให้มันนุ่มนวลที่สุดนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ก็ฝากคุณสมหวังด้วยแล้วกันว่าขอให้คิดถึงส่วนรวมด้วยนะครับแล้วก็ให้ เข้าใจเจ้าที่ด้วยไม่มีใครอยากไปทำหรอกครับถ้าทำให้คนเดือดร้อนนี่แต่ว่า เพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่เจ้าที่ก็ต้องทำตามที่ ควรจะต้องทำนะครับ
ค่ะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะเราติดตามความคืบหน้าอีกครั้งหนึ่งหลังเดือนตุลาคมอย่างที่ท่านผู้ว่าธงชัยว่านะคะขอบพระคุณท่านผู้ว่าธงชัยแล้วก็ขอบคุณคุณสว่างตัวแทนพ่อค้าที่ริมลำตะคองค่ะขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ต้องบอกไม่ใช่แค่ที่นครราชสีมามีหลายพื้นที่ที่มีปัญหาลักษณะทำนองนี้นะบุกรุกพื้นที่ซึ่งเราเองก็คงจะต้องติดตามไปนะคะในหลายๆพื้นที่ที่มีการร้องเรียนเข้ามาค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะท่านผู้ชมคะทางรายการสถานีประชาชนอย่างที่เรียนให้ทราบนะคะเรามีกำหนดการที่จะไปสัญจรที่จังหวัดอำนาจเจริญในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ซึ่งที่อำนาจเจริญนะคะมีอำเภออยู่อำเภอหนึ่งชื่อว่าอำเภอพนา เป็นอำเภอที่เก่าแก่นะคะมีแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็มีโบราณสถานด้วยส่วนจะงดงามน่าประทับใจแค่ไหนนะคะไปติดตามรายงานจากคุณปานิสาเขื่อนแก้วภากูลค่ะ